สุดยอดจริงๆเลย
พร้อมเพรียงมากเลยอ่ะ
นะ
เขาไม่รู้เขานับจังหวะกันยังไงเนาะ
นั่นสิเพราะมันไม่ได้เป็น
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นตึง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 นะมันตึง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 ตะตึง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 อย่างเงี้ย
ใช่ แต่พวกเขาทำได้อย่างพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็มีหมุนตัวมีอะไรมีกระ
ใช่
โดดด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ซึ่งนี่
ครับผม
ยอดมาก
เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะกับงานที่จะเกิดขึ้นนะคะเทศกาลจังหวะแผ่นดินครั้งที่8ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการรวบรวมสุดยอดทางดนตรีของไทยและจากทั่วโลกแล้วที่เด็ด อีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
คือมีการรวมสุดยอดอาหารบาร์บีคิว
แม่สนใจทันทีเลยเรื่องนี้
อลังการดนตรีโลก
ครับผมนะครับแล้วก็ยังรวมนะครับการแสดงที่หาดูได้ยากในหลากหลายประเทศเลยทั้งแอฟริกา อิสราเอลไต้หวันเกาหลีแล้วก็การแสดงของไทยรวมถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับอินเดียนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาคุยกันสักหน่อยดีกว่าถึงงานครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่8แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับจะเรียกว่าแม่งานคงไม่ใช่ต้องเรียกว่าพ่องาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามีโอกาสได้คุยแล้วก็ต้อนรับกับผู้ชายคนนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะคุยกันสักหน่อยว่างานเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ยังไงรวมถึงแนวคิดครั้งนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แตกต่างจากแต่ละครั้งที่ผ่านมาอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
งานนี้ หลายคนไปดูมาแล้วบอกว่าประทับใจมาก
ค่ะ ใช่แล้วก็แบบอยากให้มีต่อเนื่องแบบนี้ทุกปีซึ่งครั้ง
อืม
ใช่
นี้เขาก็จัดให้เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้วันนี้เนี่ยเราจะได้มาพูดคุยถึงรายละเอียดทั้งหมดเลยกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นวันไหนมีการแสดงอะไรที่สุดพิเศษบ้างนะคะ
ครับผมเรามาต้อนรับกันเลยนะครับกับคุณท็อตทองดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพูดคุยกัน สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีก
ะมา
Namaste Namaste
แล้วนามัสเตครับนามัส
นมัสเต
น
เต
เอ๊ะ
ะ
ข้างหลังนี่ไม่ใช่เมื่อสักครู่นี่คะ
นี่เป็นอีกชุดหนึ่ง
มาอันนี้อีกครอบครัวหนึ่ง
อ๋ มีหลายครอบครัว
พอดีอินเดียมี1,200 ล้านคนนะครับ ก็เหลือครอบครัวเยอะนะครับ
ค่ะ
ครับผม
มาจากเขตมานาปัวในทางเหนือทางตะวันออกสวย
ค่ะ
อืมครับ
ของอินเดีย
การแสดงเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่ามานาปุรีก็ได้
อืม
อืม
เป็นการแสดง
มานัทรี
จากเขตหนึ่งในอินเดีย
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง คนไทยไม่มียอยักษ์ชาวไทยต่างๆในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ก็มีญาติอยู่ฝั่งนี้เองก็อาสัมแล้วก็
อืม
การแสดงหลากหลายจากชุดนี้อันนี้ได้ด้วยการสนับสนุนจากศูนย์วัฒนธรรมอินเดียด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สถานทูตอินเดียเราก็เชื่อมกันทั้งปี
อืม
เพิ่งมีโครงการที่นำการแสดงไปที่พัทลุงนะครับร่วมกับชาวพัทลุงเพราะว่าจริงๆวัฒนธรรมอินเดียมีรากที่เกี่ยวข้องกับไทยก็เยอะ
เยอะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงงานสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
ตื่นเต้น
เทศกาลจังหวะแผ่นดินครั้งที่8 อ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่ามัน
มันแน่แน่
มันเป็นครั้งที่8แล้วแต่ต้องถามสักนิดหนึ่งสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าอ้าว1 ถึง 7ฉันพลาดไปเป็นอันว่ามันเริ่มต้นขึ้นจากอะไรแล้วตั้งใจจะ
ค่ะ
นี่น้องฉลาดถ้ามี8สงสัยมี1 ถึง 7ด้วย
ถูกต้องเลยนะฮะเนี่ยถ้าแบบไม่บอก8นี่ไม่รู้เลยจริง
ซึ่งจะเป็น DVD ที่ออกมาขาย
อ
ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสร้างสรรค์มาโดยแรงบันดาลใจจาก Sing Corporation กรุงเทพมหานครสถานทูตเยอะแยะ แต่ในชีวิตส่วนตัวนะครับก็มีน้องเป็นคนหูหนวกเป็นคนออทิสติกก็โตมากับพ่อแม่ที่มีคณะลิเกในอเมริกา
ค่ะ
แล้วสอนเราว่าไอ้ทุกสีมีค่าบนรุ้งนี้บนรุ้งสังคมนี้
อืม
เพราะฉะนั้น นักร้องติ๊งต้องก็มีโอกาสเยอะที่จะออกสื่อ
ค่ะ
แล้วมาฟังคนที่มีของดีไหม
อืม
แบบนักดนตรีที่มาจากแต่ละทิศของโลกเรียกว่าแนว world music
ค่ะ
คนก็คูว่าคนไทยไม่ฟัง
อืม
ต้องมีดารา นี่คือดารา
อ่า
อืม
แล้ว ด้วยความฉลาดของ สิงห์ ทีมงานในสิงห์ที่มาแนะนำว่าดนตรีไม่พอคนไทยชอบกินมาก
อืม
อืม
เอาอาหารย่างสุดยอดอาหารย่างจากแต่ละทวีปของโลกมาด้วย
ค่ะ
ก็กลายเป็นที่มาของงานชื่อจังหวะแผ่นดิน World Music World Barbecue อาหารย่างสุดยอด
อืม
สุดยอดอาหารย่าง
บาร์บีคิว อลังการดนตรีโลกคือ
เม่นแล้วเม่นแล้ว
ได้ชมการแสดงด้วยแล้วก็ได้อิ่มหนำสำราญไปด้วยมีความสุขที่สุด
และใครจะเชื่อว่าฟรีมันฟรีมันฟรี
ฟรีหมดเลย อาหารก็ฟรี
อ๋องานนี้ฟรี
ถ้าวิ่งเก่งก็ฟรีนะ
ต้องวิ่งได
อาหารก็
คือคว้าแล้วต้องวิ่งหนีให้ทัน
้
ใช
นะ
อาหารมีหลาย
่
นะ
เจ้าที่มาทุ่มเทนะครับ
ร่วม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่มีค่าเข้างาน แต่
อืม
อืม
เวลาออกเขาเก็บคนละ
อ๋อ
2,000 นะ
ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
จัดที่ไหนคะ
จัดที่ไหน
จากที่ Central World ศูนย์การค้า Central World กลางเมืองกรุงเทพ
ค่ะ
เมื่อไหร่เอ่ย
เป็นการ งานเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ 20 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ทุกวัน 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
โอ
โอ
ม่วนข้นาดร้อยจังหู้ลำ
ค่ะ
ครับ
แต่แต่นะเจ้า
มีทุกภาคเลย
มีจริงๆมีการแสดงปีนี้ที่น่าภาคภูมิใจวันนี้มีการแสดงจากสิงห์บุรีพอเราเพิ่งจัดงานที่สิงห์บุรี
ค่ะ
วีรชนโลกแล้วก็มีงานจากล้านนานะเจ้างามแต่แต่นะเจ้า
ม่วนขนาด
จากชาวปกากยอชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จากใต้ปูนนะครับยะลานะครับมาลิเกฮูลู จาก ยะลาแล้วก็ภาคกลางองศาศิลป์ทุกภาคของไทยแล้วก็แบ่งโลกออกไปแต่ละทวีป
ค่ะ อืม
ในวันที่ 20-24 กุมภาพันธ์นี้ที่ Central World กรุงเทพมหานครไม่มีค่าเข้างานแล้วบอกจริงๆเป็นงานเหมาะมากที่จะพาครอบครัวไป
อืม
เพราะนอกจากการแสดงมีสองเวทีมีเวทีหนึ่งที่เรียกว่า Free Space
ค่ะ
เป็นเวทีของท่านเอง
อืม
คนที่อยากจะแสดงอยากจะแจมอยากจะอะไรทั้งสิ้นไปได้หมดนั่งเล่นไพ่กันก็ได้ไม่ว่าอะไร
ไปได้หมดเลย อันนั้นอาจจะโดนตำรวจจับลาก้
โอ
คุณท็อตไม่ว่าแต่ตำรวจจับนะฮะ
เข้า ปทุมวัน
ตำรวจว่าแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตำรวจเล่นด้วยแต่
นะคะ
งานอยากย้ำนิดหนึ่งว่า เทศกาลจังหวะแผ่นดินสร้างสรรค์ได้ด้วยแรงของมนุษย์ หลากหลายมากถ้าน้องๆกำลังคิดต่อโลกประชดว่าทุกวันนี้มนุษย์ไม่ช่วยกันมนุษย์ไม่ดีกันมาดูงานนี้นะครับแล้วมันจะเห็นความไร้พรมแดนจริงๆของคนที่ใช้ความรักเป็นหลักในดนตรีในอาหารย่าง
ค่ะ อืม
20-24 กุมภาพันธ์นี้ที่ Central World
เป็นพลังที่ยิ่ง ใหญ่มาก
ครับแต่ละวันการแสดงไม่ซ้ำกันใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่มีซ้ำซักโน้ตเลยเชื่อไหม
อย่างนี้เราจะเลือกอย่างนี้เราจะเลือกไปดูยังไงคะหรือว่าไปดูให้หมดเลย
นั่นสิคะ
คุณท็อตก็ต้องบอกว่ามาทุกวัน
มาทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ในเว็บไซต์ของเรา Todd East West TODD ตะวันออกตะวันตก toddeastwest.com มันมีตารางนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเลือกเลยเป็นบุฟเฟ่
อ่า
อืม
อ๋อ
แต่ละวันมีการโชว์ดนตรีจากแต่ละประเทศ
ค่ะ
จากแต่ละภาคของไทยแล้วก็อาหารย่าง
ค่ะ
อืม
จากแต่ละที่เพราะอาหารย่างเป็นการแสดงด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วในวันเปิดวันนี้นะครับมันจะมีศิลปินเป็นเพื่อนมาร่วมอีทบองลางสออนติ๊กชิโร่โจนัสคนเยอะมา
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
เฮฮา
ค่ะ
เป็นงานที่นักดนตรีชอบมาเที่ยว
ครับผม
พูดถึงเรื่องของการแสดงนี่มีทุกภาคแทบจะทุกทวีปแล้วนะคะเรื่องของอาหารเองเนี่ยที่บอกว่าเป็นบาร์บีคิวก็ไม่ใช่เฉพาะของต่างชาติเท่านั้น ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเกาหลี
อาหารย่าง จากประมาณ 20 ประเทศนะครับก็จะมีจากตะวันออกกลางที่ไม่รู้ทำไมคนไทยชอบมาก จากตุรกีจากที่เป็นคีบับเป็นอะไร
อืม
อ่า
ที่เสียบ
เสียบไม้
ค่ะเสียบแล้วก็
ก็
เสียบแท่งเหล็กแล้วหมุนใช่ไหมฮะ
เสียบไม้ ใช่แล้วมีเสียบไม้แบบญี่ปุ่นอันนั้นแบบหนึ่ง
ครับ
อืม
มีเสียบไม้แบบตุรกีมันสะท้อนวัฒนธรรม
ค่ะ
ของชาวอียิปต์ก็จะเป็นที่หมุน
ครับ
อันนั้นอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นอาหารย่างจากจีน น่าสนมากมีอาหารจีนจากซินเฉียงจากตะวันตกในจีนชาววิเกียร์เอาอาหารย่างของเขามาออกในงานนะครับก็มันจะมีหลากหลายของแต่ละทิศแต่ละทางแต่ที่ผมชอบปีนี้
อืม
คือ
อาหารย่างอเมริกัน
อืม
มีทุกปีโดยคนอเมริกันแต่ปีนี้เราฉลอง
ค่ะ
180 ปีไทยอเมริกันนะครับเราก็เลยร่วมกับสถานทูตอเมริกาว่าเอานักศึกษาไทยที่เรียนโภชนาการ มาทำตัวเป็น Three Musketeers เป็นสามสหายนะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็มาทำอาหารย่างอเมริกัน
อืม
แล้วผมอายที่จะพูดว่าชิมแล้วแล้วมันอร่อยกว่าอาหารแม่ผมอีกนะ
อืม
โอ้แหมก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะอ่ะวันนี้ก็หา
work มาก work มาก
เออ
เวลาไปกันได้ใครชอบแบบไหนก็ลอง
ค่ะ
ครับ
เข้าไปดูกัน
ครับผมอ่ะสัก
อืม
นะคะ
นิดนึงนะฮะมีประเทศอะไรบ้างฮะพอจะบอกได้ไหม
ปีนี้นะครับในถ้าเป็นการแสดงนะครับก็ที่แน่มีประเทศอินเดียแล้วก็ มีประเทศอิสราเอล
ค่ะ
มีประเทศ สวีเดนอังกฤษ ฝรั่งเศสแล้วก็จากเขมรโออยากให้ดูนักร้องเขมรนะครับ
ทำไมอะคะ
สุดยอดเลย
เป็นยังไง
เอาเรื่องเอาความเป็นเขมรมาเชื่อมโยงกับความเป็นแอฟริกาในสูตรที่ ทุกคนอึ้งเวลาเห็นการร้องนะครับของ
อืม
ค่ะ
น้องราชนีนะครับ แล้วก็ที่เป็นศิลปินเอกปีนี้นะครับดาราของงานขออนุญาตคือโคเรเดงเกโมเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในวงการแบบนี้
ค่ะ
จากแคเมรูนแอฟริกาตะวันตก
อืม
แล้วการเขาจะร้องไปแล้วก็ตีมีไหที่เป็น percussion
ค่ะ
เขาจะเล่นให้ตัวเองร้องมันมีเสน่ห์มากเลย
อืม
งานนี้คุณท็อตเล่นด้วยไหมคะ
ไป ผมแสดงด้วยนะครับในชุดหิมพานต์เป็นการเอาความหลากหลายมาผสมแล้วก็เพลงเปิดวันนี้
ค่ะ
เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อกี้
โอ้โห
ฮะ
เพลงชื่อ Lady Muse พระพิฆเนศ
ค่ะ
คือเมื่อเราเห็นแต่ละประเทศมา เมื่อคืนงดงามมากครับเอาทุกประเทศกราบพระพิฆเนศแล้วขอว่าท่าน
ค่ะ
ขอใช้เราเป็นพาหนะ
ค่ะ
ให้สิ่งที่งดงามกับคนดูได้ไหมเพราะโลกเรากำลังต้องการความรัก
อืม ค่ะ
อืม
ก็นี่คือพาหนะของเรา
อืม
ค่ะ
ยืมภาษาเขาด้วยในสร้อยร้องโกบินเดใจใจ โกปัลใจใจกเนชบาจมาหุตาเบ
อื
ก็เป็นการสวดมนต์ให้โลกนะครับ
ม แต่แล้วน่าดูมาก
จังหวะแผ่นดิน
เนาะ
20-24 กุมภาพันธ์นี้ที่ Central World
ๆครับ
การ
แผ่นอ่ะ
ครับ
เดินทางก็ง่ายง่าย
วันนี้เปิดเลย
วันนี้ก็5 โมงเย็น
ค่ะ
ใช่
ถึงเที่ยงคืนเลย
วันนี้ก็เปิด5 โมงเย็น
เราให้ความสำคัญกับรายการนี้แค่ไหน
โอ้มาก่อนเปิดเลย
หนีการซ้อมใหญ่เพื่อมาสตูดิโอนี้นะครับ
นี
นี
ครับผมเพราะฉะนั้น่ใครดูอยู่ตอนนี้นะฮะเตรียมตัวเลยโทรนัดตามเพื่อนเลยนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นวันนี้ไปจนถึงวันที่
่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
24 อย่าพลาดนะครับสำหรับงานเทศกาลจังหวะแผ่นดินครั้งที่
ใช่
8
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ค่ะ
ปีหนึ่งครั้งเดียวแต่หลังจากงานนี้ก็ เราไปวางเมล็ดจากต้นใหญ่นี้
ค่ะ
จะมีงานล้านนาโลกที่เชียงใหม่ 4-7 เมษา
ค่ะ
อ๋อเมษา
แล้วก็มีงานมีหลายงานที่ตามมาแต่งานจังหวัดแผ่นดินปีละครั้งนะน้องครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อยากให้ไปฉลองความเป็นไทยความเป็นโลก
อ่
อืม
ผสมกันอบอุ่น
า ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณทอสทองดีมากนะคะที่มาให้รายละเอียดงานกับรายการของเราขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากน้องๆ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
ที่ให้เวลา
ขอบคุณครับขอบพระ
ะ
อ
ะ
คุณครับ
ยากดูการแสดง
ใช
นี่ไงให้คุณทอสบอกคุณผู้ชมนิดนึง
่ จากอินเดียเหมือนกันใช่ไหมคะ
การปิดเบรกนี้เป็นการแสดงชื่อว่าอะไรนะคะ
การแสดงนี้
ช้าง
What is the name of this show?
เห็นบอกว่าจะเป็นอะไรถังฮะฮุมยานาบะ
ช้างอาโฮ
something
โดชลงใช่ไหมคะ
อันตะ Oh, this is ฮะ
คะ
stick dance
อืม
อังตะ stick dance เด็กที่บ้านอย่าเอากิ่งไม้มาเล่นกันไม่ใช่
โอเค
ค่ะ
ดูมือโปรดีกว่า
เออ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ได้ครับ
ค่ะ
มากค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ะ
ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายเบรกนี้กันนะครับใน
เชิญค่ะ
ค่ะ
การแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งโอ้โหยังมีอีกหลากหลายชุดมากนะครับที่เราไม่สามารถนำมาได้ทั้งหมดนะครับต้องตามไปดูกันที่ในงานกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาดูกันครับว่า Stick Dance นะครับที่เขาบอกว่าสวยงามของทางอินเดียอีกหนึ่งชุดนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการแสดงของอินเดียนะคะสำหรับชุดปิดนี้ทั้งเปิดและปิดวันนี้เนี่ยเป็นของอินเดียแต่ไม่ใช่เฉพาะอินเดียเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ
ใช่
ย้ำอีกครั้งหนึ่งหลากหลายประเทศทั้งของไทยแล้วก็ทั่วโลกของไทยก็4ภาคทั่วโลกก็มีแอฟริกาอินเดียโอ้โหเพียบ
ใช่
ค่ะ
และมีอาหารอร่อยๆด้วย
ถูกต้องผมรู้เลยคุณเล็งไว้แล้วนะครับ
ก็เขาบอกว่าบาร์บีคิวแล้วมีโชว์อ่ะ
อ่า
เพราะ
ถูก
คุณ
ฉะนั้นเตรียมตัวกัน
ต้อง
20-24 วันนี้เป็นวันแรกที่สำคัญคือฟรีนะครับที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับตอนนี้เราพร้อมแล้วมาพบกับการแสดงของพวกเขากันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
Stick
เชิญ
เชิญ
Dance ครับ
ค่ะ Amazing มาก
เก่งมากเลยนะ
เก่งมาก
ยอดอ่ะ
ก็อย่างที่คุณฮอตบอกนะคะที่เอากิ่งไม้มาเล่นกันนี่มาดูมืออาชีพ
ใช่
นะคะ
ยอดจริงทำได้ไงไม่รู้ยังอึ้งอยู่เลยอ่ะไป
นะครับ อ่ะไปดูของจริงกันนะฮะสดๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกมากมายเหลือเกินกับการแสดงไม่อยากให้พลาดเลยแล้วดีใจจังเลยที่มีการแสดงแบบนี้เกิดขึ้น
ย้ำอีกครั้งหนึ่งไหม ย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ
5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่ค่ะ ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์
ครับ
ค่ะไปร่วมงานกันให้ได้เราแบบเห็นวันนี้เราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกด้วยเลยนะ
ใช่
ใช่
คะ
แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียว
แล้ว ครับแล้วเดี๋ยวกลับ
ค่ะ
ช่วงหน้า
มาในช่วงสุดท้ายกับ News Variety ครับ